โอ้ยทำไม Wi-Fi กากจังวะโถไปเล่นแม่งแล้ว
เออเหี้ยไวไฟกากโอ้ไม่เข้าใจเลย
สงสัยข้างบนเล่นแน่เลยอย่าให้
เออไอ้สัตว์พอรู้นะรู้เลยอ่ะ เออแม่ง
โอ้ยอยากให้ได้ Wi-Fi แรงๆกว่านี้จังเลย
เออทำไงดีวะ
เออทำไงดีวะ
คิด
น้องมาเข้าชมรมเรียกร้อง Wi-Fi กับพี่เปล่า
เอาดิพี่
ก็น่าสนใจนะ
ผมไม่มี Wi-Fi เล่นแล้วนะพี่ Wi-Fi มันกากมากเลยอ่ะ
กากจริงๆ
โอเค ไป เฮ้ยน้อง เราต้องมาลอง beatbox กันนะ แล้วเราจะลงสมัครที่อินเทอร์เน็ต
เอาเจ้าเหรอพี่โอ้โหดีนะเนี่ย
แน่นอนดูดิ มีกันอยู่แค่3คนปากก็มีคนละปากเนี่ย โอเคป่ะ
ปาก บ้านพี่มีสองปากเหรอครับแหมถามได้
ไป สวัสดีค่ะ พวกเราชาว Double Tap เราจะมาขออาสาสมัคร 2 คนนะคะ ที่สนใจในกีฬา beatbox ค่ะ ที่ทำดนตรีด้วยปากนะคะ และคราวนี้นะคะ เราจะมาลงสมัครที่ OLX นะคะ หรือ Facebook New Secret Del Harley ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปมองปะ
สวัสดีค่ะ พี่นะคะ New Double Tap ค่ะ
ผมริวครับ
ผมมาครับ
วันนี้นะคะเราจะมาร้อง beatbox ฟังค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีชาวโซเชียลแคร์ก็ไม่มีอะไรมาก มีสัก200ไหมจะไปซื้อถั่ว บ๊ายบาย
เสร็จยัง
จุ๊บจุ๊บ